ผัดถั่วฝักยาวใส่ปลากระป๋อง ไข่ดาว อาหารเช้าของลูกก่อนไปโรงเรียนค่ะ ทอดไข่ดาวหนึ่งฟองพักไว้ค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ เติมผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว และซอสปรุงรสค่ะ เติมน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ปลากระป๋องค่ะ เติมน้ำเปล่าค่ะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟลูกได้เลยค่ะ